เขาก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนจะอยู่ตรงนี้นะ
ของเขาเป็น digital door lock นะครับ อันนี้ก็คือสามารถล็อกได้เลยนะครับ กุญแจเป็นกุญแจคีย์การ์ดไม่ต้องมัดจำใดๆทั้งสิ้น เขาจะมีโต๊ะหัวเตียงวางไว้แบบนี้เล็กๆ มีตัวไว้ของนะครับ มีโต๊ะกับกระจกไว้ให้ แล้วก็มีน้ำไว้ให้นะครับ ส่วนตู้เย็นจะอยู่ข้างนอกนะครับ มีตะกร้าผ้าแล้วก็ถังขยะไว้ให้ ที่สำคัญที่สุดคือมีพัดลมด้วยสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ I love it I love นะครับ ก็เป็น feel hostel ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าโรงแรมเป็น feel hostel นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวเตียงนอนนะครับ นุ่มมากแล้วก็เตียงหอมมากเธอ แล้วก็ผ้าห่มหนาที่สุดนะครับ หนามากเลยนะข้างบนนะครับ ผ้าอาจจะผืนเล็กนิดนึงไฟหัวเตียงไว้ให้นะครับ ผ้าเช็ดตัวเขาก็เตรียมไว้ให้ส่วนห้องน้ำนะครับสวยมากเธอเขาเตรียมชุดแปรงสีฟันไว้ให้นะครับได้สวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ มีกระจกไว้ส่องเนาะแล้วก็ห้องน้ำกว้างมากเธอ กว้างแหงกว้างมาก แบ่งโซนเปียกโซนแห้ง เธอความระเบียงคือแบบใหญ่มาก
เออระเบียงคือใหญ่ไปอ่ะ
มีที่จอดรถไว้ให้นะครับ แบ่งอย่างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเขามีห้องอาบน้ำรวมไว้ให้นะครับอ๋อปังปัง
อันนี้เราสามารถสั่งอาหารเช้าได้นะครับ มันรวมกับค่าห้องเรียบร้อยนะครับ
ถ้าเราไม่กินข้าวเราก็สามารถเลือกเป็นกาแฟได้นะครับ ห้องที่เติ้ลพักคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ห้องที่เป็นห้องรวมจะราคา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อคน รวมอาหารเช้าเธอ